ถูกบอลจริงหรือ
เศรษฐีหน้าใหม่แล้วหรือเปล่า
ข่าวไปออกไงพี่ว่าผมมาได้28 ล้านแต่เรื่องจริงอะผมได้40,000เอง
อืม
40,000 บาทไทย
อ่า
40,000 บาทไทยแต่ว่าชาวเน็ตเขาก็ไปตีกันว่า40,000 ปอนด์
อื
คูณ 45แล้วก็คูณอีก16
ม
เท่า
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจำนวนที่ข่าวออกไป
เออ
ใช่พี่แต่คนน่ะก็ไม่เชื่อผมนะ
ก็ยังคิดว่าได้ 28
ต่อให้ ผมอะใช่ผมว่าผมได้40,000เขาก็ไม่เชื่อเขาก็คิดว่าผมมาได้28แล้วเอาถ่อมตนหรือเปล่ากลัวโดนแบกหรือเปล่าไม่ได้ผมได้40,000ถ้าผมได้28จริงอะผมไม่มาจัดรายการหรอกวันนี้
เออ เออ
ไม่มาแล้วพี่
คนคิดว่าคอนเทนต์ด้วยไหม
ซึ่ง
อะไรนะครับพี่
คนก็คิดว่าคอนเทนต์
คนคิดว่าเป็นคอนเทนต์ด้วย
อืม
ก็คือคอนเทนต์ด้วย
ก็คิดมโนขึ้นมาว่าฉันถูกได้เงินเท่านี้
คือได้จริงๆครับแต่ว่าได้แค่40,000 บาทแล้วก็ไปกับไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยก็เลยมีเรื่องทุกครั้งไอ้นี่ก็เจ้าพ่อคอนเทนต์เหลือเกิน
อ่า เออ เออ เออ
ทำให้แต่ละอย่าง
เออกับการที่ไปเล่นที่นู่นมันก็คือถูกกฎหมายเนาะ
ที่นู่นถูกกฎหมายครับพี่เพราะว่าในเมืองไทยถ้าเกิดผมมาเคยพูดกับแฟนคลับแล้วผมเล่นครั้งสุดท้ายตอนบอลโลกพี่
อืม
ปี 2018 แล้วผมก็เคยสาบานแล้วว่าผมจะเลิกเล่นการพนันครับแต่พอไปถึงอังกฤษเขาถูกกฎหมายไงเขาก็จะมีร้านแบบถูกกฎหมายแบบเยอะไปหมดอ่ะเราก็เข้าไปลุ้นเข้าไปอะไรเงี้ยพี่
อ่า อืม อ่า อ่า
บังเอิญว่ามันได้แล้วจังหวะดีใจอ่ะ ไอ้คุณแจ็คแฟนฉันเขาลงอินสตาแกรม
เออ
มันก็เลยเป็นเรื่องอย่างที่บอกนะพี่แต่คนแบบเชื่อเป็นจริงเป็นจังนะ
เออ เออ
มีพี่คนไทยที่ทำงานที่แบงก์สิงคโปร์อ่ะ
อืม
เชิญผมไปเป็นลูกค้า privilege เลยนะ
ว้าให้ไปฝากเงินเหรอ
คิดดูดิ ให้ไปฝากเงินแล้วบอกว่า
เชื่อ
คุณนิกกี้สามารถเอาเงินปอนด์เนี่ยมาฝากแบงก์ที่สิงคโปร์แบบโอ้โหกลายผมเป็นเศรษฐีแล้ว
เออ เออ
หรือออร่าเรามาแล้วหรือเปล่า
เออ
ไอ้แจ็คแฟนฉันโทรมาเพื่อนเอาไงดีคนเชื่อแล้วยอมรับไปเลย คิดผมอีกให้ผมยอมรับไปเลยบอกว่ามันดูรวยดีเพื่อน
เออ
ยอมรับไปเลยผมบอกผมทำไม่ได้ไม่ได้
เออ
ใช่พี่
เราแจ็คถูกด้วยไหมคะ
ไอ้แจ็คก็ถูกพี่แต่มันไม่ไอ้แจ็คมันก็ถูกมันผมแต่มันถูกน้อยกว่าผมนิดนึง
เออ
ใช่พี่ใช่ครับ
เออ
เหมือนแบบให้เรานำไปก่อน
อะไรคู่กัน
เออ
มันจะเป็นคนยุผมเล่นด้วยไอ้แจ็คอะแต่พอมาออกสื่อก็การพนันไม่ดีนะครับการพนันไม่ดีนะครับ
อืม
มันอยู่เป็นไงแต่คนโดนก็เป็นเราซะ
แต่ก็ต้องบอกนะว่าไปที่นู่นมันถูกกฎหมายเดี๋ยวคนดราม่า
ต้องบอกนะครับว่าที่ผมไปเสี่ยงโชคนี่คือต่างประเทศนะครับที่เมืองไทยเนี่ยผมไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายครับแล้วก็มีหลายคนเข้าใจผิดพี่เพราะว่าเว็บอะมันชอบตัดผมไปลงอะ
อืม
ชอบตัดผมไปลงอะ
อ่า
แล้วคนเขาก็ดูแค่คลิปไงเขาก็ไม่รู้แต่พิมพ์มาหาผมใหญ่เลยว่าผิดหวังในตัวนิกกี้มากเลยนะที่ไปรับโปรโมทให้เว็บอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่ได้ไปรับเขาตัดผมไปลงเอง
เออ
ใช่พี่
แล้วเราจะดำเนินการไงเพราะว่ามันก็เป็น
มันดำเนินไม่ได้ป่ะพี่มันน่าจะดำเนินไม่ได้อะ
ดำเนินเว็บ
แต่ว่ามันไปแจ้งได้พี่มันเหมือนมันไปแจ้งที่สน.ได้แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้จะไปแจ้งยังไงแล้วเพราะมันเยอะมากน่าจะเป็นร้อยเว็บอะ
หรอเพราะว่าเรามาเล่นกับเว็บเขาแล้วถูกเนี่ยหรอ
ตอนนี้ใช่พี่ ใช่พี่เขาก็จะตัดคลิปผมอะ
เราไปแอบอ้าง
เออ
เอาไปแอบอ้างแล้วก็ใส่ภาพของเว็บเขาอะอะไรเงี้ยพี่
อ่า
ใช่พี่เราก็ไม่รู้ทำไงคนก็พิมพ์มาฟ้องผม
เออ
เต็มไปหมดเลยพี่เราก็กลัวกัน ยังเลยพี่ถ้าไปลงมันต้องไปลงแบบเกือบทุกวันเลยมั้งตอนเนี้ย
เขาใช้กันเยอะใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่มันเยอะมันเยอะจัดเลยอะไม่รู้จะทำยังไงตอน
เออ
มันเป็นเว็บไทยหรือว่าเว็บต่างประเทศด้วย
เนี้ย ไม่รู้เลยพี่แต่แฟนคลับชอบส่งมาให้ดูพี่ใช่พี่เขาแบบว่าพวกเว็บที่
อืม
ชอบเอาคลิปไปลงอะใช่ใช่
อืม
ไม่เราก็โพสต์ในไอจีเราเลยว่าแบบทุกเว็บก็คือแอบอ้าง
พี่ กลัวจะโพสต์แล้วกลายเป็นโปรโมทเว็บให้เขาเลย
อ๋อ
อ๋อ
ก็อยากจะฝากพี่ๆนะครับว่า
ความข้อความ
เออ
ผมไม่ได้เล่นการพนันนะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อนะครับพวกเว็บมันหลอกแล้วพี่ๆนะ
เออ
ผมกับแจ็คไม่เล่นในเมืองไทยครับ
เออเฮ้ยเราเริ่มติดอ่างแล้ว
ติดอ่างติด อยู่แล้วพี่แต่ว่านานๆจะมาทีนึง
แต่พอมันมีข่าวเนาะคนก็แบบว่าโอ้โหขอเงินเลยเดี๋ยวนี้เจอหน้า
เออ
ขอเงินเยอะก็จะแบ่งน้อยตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษแล้วพี่
เออ อืม
จะเจอพี่พนักงานที่ทำงานแต่เป็นคนไทยอ่ะเอาแบ่งเงินหน่อยสิ
อืม
แบ่งเงินหน่อยสิหรือว่าที่บริษัท
เออ
YouTube ปกติจะมีลูกค้า
อืม
ติดต่อมาลง YouTube เดี๋ยวนี้ก็จะมีแล้วติดต่อมาขอตังค์อะไรเงี้ยใช่พี่ไม่
ให้ไหม
ได้ 40,000 บาท
ค่าตัวยังไม่พอ
40,000 บาทไม่พอวันนั้นหมดเลย
เออ
40,000 บาทก็ไปเที่ยว
อืม
กินมันเดียวก็หมดแล้วแล้วก็ 10,000 บาทก็บริจาคพี่ยังมีสลิปอยู่เลยบริจาคผมก็จะไปซื้ออาหารให้น้องๆหมา
น้องๆเด็ก
สุนัขไหมพี่ผมชอบซื้ออาหารให้สุนัขพี่
ๆอ๋อจิตใจดี
ใช่พี่ ก็ไม่ได้จิตใจดีหรอกพี่แต่ว่าบังเอิญว่าก่อนที่มันจะได้ผมไป ยกมือไหว้ไง ไม่ได้มูตอนแรกตอนตามอยู่
อืม อ่า
เดี๋ยวผู้เว็บจะเอาไปอีกแล้วเนี่ย
เออ
ต้องเอียงก่อนจะได้มีไม้ด้วย
เออทำให้เห็นอันนี้หน่อยค่ะได้ไหม
ถ้าตอนแรกตอนตามอยู่ 1-0 แล้วมันเนี่ยถ้าเว็บตัดไปก็มี
ใช่ถ้ามันตัดไม่ได้มันติดหัวไม้ละ
นี่หมดเลย
เออ
มันตามอยู่ 1-0 มันตามอยู่ 1-0 ใช่ไหมป่ะแล้วผม
เออ
ไอ้คู่ที่ผมเสี่ยงฮะ
อ่า
เดี๋ยวไปตัดใช้แน่
เออ
ตามอยู่
ตัดใจแล้วเออ
1-0 แล้วก็มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว
อืม
มันต้องยิง3ลูกอ่ะช่วงทดเวลา
อืม
ผมก็บังเอิญยกมือไหว้ ถ้าลูกได้ลูกจะทำบุญให้น้องหมา 10,000 บาทนะครับ
เราขอหมาเหรอ
ก็ยกมือไหว้ไปอย่างนั้นนะยกมือไหว้เอง
ไม่ได้ขออ๋อไม่ได้ขอเทพเจ้าหมาอะไรใช่ไหมเออ
ก็ไม่ได้ขอให้พระเจ้าหมายกมือไหว้ไปเอง
ทำดีทำดี
แล้วก็มันก็ไม่น่าเชื่อกันพี่ทดเวลาบาดเจ็บมันยิง 3ลูก
เออ เออ
โอ้
บังเอิญว่ามันยิง3ลูกพอดีเราสาบานไปแล้วไงเราก็เลยต้องเอาเงินไปทำบุญไง
อ๋อ เออ อ่า อ่า
ใช่พี่นี่ถ้า
ขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวปวดขาเดี๋ยวปวดขาอ่ะเรื่องพนันก็คือเคลียร์
เว็บไม่ใช้ก็
เคลียร์ไป
ไป
ไม่ครับผมไม่ได้เล่นในเมืองไทยนะครับ
เออจบไปตอนนี้
พี่เล่นแน่เลยแต่กล้องอะยิ้มเลย
ยิ้มอยู่
เขารู้เว็บกันเลยเพราะว่าเสียบอลคู่นั้น
ตอนนี้เออ เออ